สวัสดีครับ พบกับผมครับร้าน ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้มีมาเอาเป็นว่า สี่ คันแล้วกันนะครับ ข้างหน้าเนี้ยอ่าแต่ว่าผมเคยเปิดคลิปไปแล้วรอบนึง ลูกค้าและ เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังไม่เห็นคลิปนะครับ อาจจะยังไม่แจ้งเตือนนะครับ วันนี้เหลือที่ร้าน สี่ คันนะครับ สี่ คัน โอเค คันแรกเลย คันแรก Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไว้เท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับ คันที่สอง คันที่สอง สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ ราคาก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ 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 D-Max เหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าผมเขาแยกกระบะไปแล้วนะครับ แยกกระบะไปแล้ว คันนี้ยกแยกได้หมดนะครับ คันนี้ยกแยกได้ คันนี้ อ่ะ ต่อไป ต่อไป สีดำ รถเก๋งนะครับ รถเก๋ง Honda Accord นะครับ Honda Accord เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ หกหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่หาอยู่ ตอบโจทย์เลยนะครับ ตอบโจทย์เลย รถพร้อมใช้งาน ถูกกว่ามอกว่ามอไซค์อีกนะครับ ถูกกว่ามอมอไซค์อีกนะครับ เอาไว้ขับเล่น ชมบอกชมวิวไปเที่ยวได้เลยคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวพารีวิวคร่าวๆนะครับ คร่าวๆ เพราะว่าเคยลงรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับ เคยลงรีวิวไปแล้วรอบนึง นี่สภาพก็จะประมาณนี้เลย ภายใน เดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าบางบางอ่าบางคันจอดจอดไว้ก็ถอดแบตออกนะครับ ถอดแบตออก ก็จะไม่ได้สตาร์ทให้ลูกค้าดู แต่ว่ารถติดทุกคันขับได้ทุกคันนะครับ คันไหนที่ยังมีแบตอยู่ ผมก็จะสตาร์ทให้ดูนะ โอเค สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าคันนี้แยกแยกกระบะไปแล้วนะครับ คันนี้ยกแยกได้เลยนะครับ เครื่องก็ยังเหลืออยู่นะ เครื่องก็ยังเหลือ โอเค มา คันต่อไป คันต่อไป Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะ เป็นเครื่อง Common Rail แล้ว เป็นเครื่อง Common Rail แล้วนะครับ ตัวนี้นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สภาพโดยรวมก็โอเคเลยนะครับ พร้อมใช้งาน ขับทางไกลได้สบายอีกเช่นเคยนะครับ ว่าสถานที่อาจจะแคบหน่อยนะ ตัวนี้นะ โอเค คันนี้บ้าง สภาพสีก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ แต่ระบบไฟออกปกติทุกอย่างนะครับ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างเลย คันนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่เกินจริงครับ ราคาไม่เกินจริง พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ ใครหาอยู่เข้าไร่เข้าสวน ทักผมเข้ามานะครับ นี่ สภาพก็จะประมาณนี้ นี่ สภาพก็จะประมาณนี้เลย ซับภายในประตูไม่ขี้เหร่นะ เบาะก็จะประมาณนี้นะครับ ลุงสตาร์ทเครื่องในลุงคันนี้ คันนี้มีแบตบ่ลุงมีอยู่เนาะ อ่าสตาร์ทคันนี้แล้วก็เอาแบตไปใส่คันฟ้าสตาร์ทให้ลูกค้าเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ได้ลุง โยกย้ายแบตไปมาอยู่เงี้ยครับลูกค้า <laughs> แต่ซื้อรถกับผมได้แบตอยู่แล้วนะ แล้วบางทีก็ถอดออกนะครับถอดออกไว้ชาร์จนะครับก็ไม่ได้ใส่วันนี้ เอามารีวิวคร่าวๆให้ลูกค้าฟังให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เปิดห้องเครื่องยังน้อยลุงเปิดได้ปะฝากระโปรง เปิดได้ปะฝากระโปรง ฝากระโปรง อ่า ประมาณนี้เลย ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพ ลูกค้าไหวเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับ นี่สภาพก็จะประมาณนี้นะ ท่อแทนยางเดิมเนี่ย ระบายความร้อนได้ดีกว่า อ่า ยางเดิมที่มาติดรถนะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเคลุงดับรถเราถอดแบตเลยเราใส่คันน้ำเงินสตาร์ทให้ลูกค้าเบิ้ง จะประมาณนี้นะ สวยงามนะครับนะ หรือ ลูกค้าอยากดูคลิปรวมๆเฉพาะคันนี้คันนี้หรือคันนี้ ลูกค้าเข้าเข้าไปที่วิดีโอช่อง ป.รุ่งเรืองรถบ้านได้เลยนะ ผมก็จะมีวิดีโอที่เคยลงไปแล้วนะครับ ดูลูกค้าก็ดูป้ายทะเบียนเอานะครับว่าเออผมเคยลงตัวไหนไปบ้าง ก็จะประมาณนี้เลย สภาพรถก็รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับแต่นี้มัน รถจอดอยู่โกดัง อาจจะยังไม่เจอเจ้าของหรือลูกค้าอาจจะยังไม่เจอคลิปนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็มีบ้างบางคันก็ขายไปแล้วบางคันก็ไปแล้วนะครับก็แล้วแต่ช่วง บางคันอยู่เป็นเดือนก็มีนะครับ รถเลือกเจ้าของนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูคันคันน้ำเงิน อันนี้เป็นเครื่องเป็น เอส แอล เอ็กซ์ เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สามจุดศูนย์ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะเครื่อง สามพัน เหรอครับ common rail พวงมาลัย power ทุกคันนะพวงมาลัย power ทุกคัน เอามา คันนี้ก่อน พาชมยางชมยูเลาะนี่ละ <laughs> จะประมาณนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะ Honda Accord ครับเลนครับหัวครับแบบไปช่วงไปชิวได้สบายเลยนะครับคันนี้นะ ล้อแม็กด้วยนะครับ แค่ล้อแม็กสั่งกิโลกะ สี่พัน แล้วเอาตีง่ายๆล้อละพัน นะครับ ยางก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะยางก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยคันนี้ ใช้งานยาวๆนะครับ ภาษีเออเริ่มบอกเลยคันนี้คันนี้ภาษีปีหกแปดด้วยนะครับภาษีปีหกแปด จะประมาณนี้ แต่คันนี้เอาไว้ยกแยกนะครับยกแยก เนี่ยดูสภาพห้องเครื่อง รถเสน่ห์ล่างเนอะ แห้งกริกเลยนะครับ แบตก็จะถอดไว้ชาร์จบ้างนะครับ ก็เลยได้โยกโยกย้ายไปมาบางทีผมก็เอาไว้รองรถ รองรถที่ร้านนะครับ จะประมาณนี้ อะไหล่ที่ร้านก็ยกแยกได้หมดนะครับอะไหล่ชิ้นไหนพัง เครื่องเกียร์พัง หาที่ซื้ออะไหล่ไม่ได้ก็ ป.รุ่งเรืองรถบ้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์สองร้านนี้นะครับร้านเดียวกันนะครับอันนึงก็จะรีวิวรถโดยเฉพาะเลยอันนึงก็จะเป็นอะไหล่นะครับเป็นร้านเดียวกันนะ แล้วเอาคือบ่ปักเบอร์คือกันยังคนสงสัยเนาะ อันนึงน้องชายผมอันนึงผมประมาณนี้ครับ ผมมีอย่างหลาย ลูกค้าก็มาซื้อรถครับได้ยังได้ยังครับอะ
หาลูกกระบะของนิสสันบีเอ็มตอนเดียว
นิสสันบิ๊กเอ็มตอนเดียวสักครู่นะครับอย่าเบิ่งให้ครับ อย่าเพิ่นใส่แบตล่องรถจะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกินน้ำน้ำทาครับ จะประมาณนี้นะ สภาพรวมแล้วก็โอเคใช้งานได้นะครับ สตาร์ทเลยลุงเมืองเกียร์ว่างไงล่ะ คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ สามจุดศูนย์ นะครับ ขับใช้งานยาวๆนะครับน้ำเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่อง นี่ ขับใช้งานยาวๆเลยนะครับ รถที่ผมเอามารีวิว ให้ลูกค้าคันไหนไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีคันไหนใช้งานได้ผมก็บอกว่าใช้งานได้นะครับรีวิวตามความเป็นจริงร่องรอยก็ลูกค้าอย่าไปซีเรียสมีตามการใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ใช่อุปสรรคในการใช้รถอยู่แล้วนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นเสียงอ่า เครื่องโคตรเงียบโคตรนิ่งนะครับ โอเคลงดับเครื่องเลยเปิดราคาแล้วกัน พอละ คันนี้มันไม่มีแบตนะไม่มีแบตนะครับ Honda Accord อ่ะบอกเลย Honda Accord หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Isuzu D-Max สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินคันนี้เอาไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเครื่อง สามพัน ขายตามสภาพนะครับ อันนี้เครื่อง สองพันห้า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไหวเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับลูกค้าอยากได้ราคาไหนนะครับต่างจังหวัดก็จัดส่งได้นะครับ ไกลสุดผมส่งที่ใต้อะเพิ่งส่งลูกค้าสองคันที่ชุมพรนะครับ ขอบคุณเฮียมากจากชุมพรนะ โอเค ฝากด้วยครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ สองเบอร์นี้นะครับช่องผม ป.รุ่งเรืองรถบ้านแล้วก็ add ไลน์ได้เลยแล้วก็ดูที่ Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ